สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม เอ้า อะไรวะเฮ้ย โอ้ ผมนึกว่าผมจะได้ยิงฟรีแล้วซะอีกครับ เออซ้ายมือครับ โอ้โห ว้าว เอ็งยิงหัวผมไม่แตกหรอกเพื่อน หวัดดีเพื่อน ข้างหลังครับ โอ้โห อยู่ๆมันก็ไม่โดนมุมนั้นเฉยเลยครับ เออเออเออยังไง ยังไง ว้าว อย่ามองคนอื่นนานเพื่อน <laughs> เออ โอ้โหย โอ้โหย โอเค รู้เรื่องครับ เออแคบมีท่านผู้ชม เออ เขาเดินมาอีกทางหนึ่งแล้วครับ เออเออหวัดดีเพื่อน ซ้ายมือผมครับ ปั๊บ เฮ้ยชุบปุ๊บ โอเค ในโกดังท่านผู้ชม โอ้โห แม่นไหมล่ะเพื่อน เออ รู้เรื่องเพื่อน โอ้โห ได้อยู่ว่ะท่านผู้ชม อ่ะ เรียบร้อยโดนหลังยิงครับ โอ้ย ทำไมผมยิงไม่โดนวะ ไม่ได้จับสไนเปอร์นานก็ยังรู้สึกว่าตัวเองแม่นอยู่แฮะ เออเฮ้ย ไม่ต้องงงนะเพื่อนนะ ไม่ต้องงง ข้างหน้าผมมีครับท่านผู้ชม เออเฮ้ย ไม่ต้องกระโดดเยอะเพื่อน ถ้าเองกระโดดเยอะผมก็ยิงไม่โดนกันพอดีสิครับ หมดยังเอ่ย ปั๊บ ไม่เกิดฮะตรงนี้ข้างหลังครับ โอ้โห เป็นยังไงล่ะ กระโดดยิงโชว์ไปเลยก็แล้วกันท่านผู้ชม ของแบบนี้มันก็ต้องโชว์กันนิดนึง อย่าถือมีดวิ่งอย่างนั้นสิเพื่อน ปั๊บ พีคไม่เอ่ยมุมนี้ เออเฮ้อ ไอ้บ้าเอ้ย แม่ง รู้ทุกจุดครับ เกิน เกินปุยมุ้ย โอ้โห สามนัดผมยิงใครไม่โดนเลยว่ะ จบกันอย่างนี้ เออเฮ้ย ผมเฟี้ยวไหมล่ะท่านผู้ชม เออ หลายคนอาจจะงงนะครับว่าทำไมผมถึงไม่กระโดดยิง สาเหตุก็เป็นเพราะว่า <laughs> ท่านผู้ชมดูแล้วปวดหัวนั่นเองนะครับ ผมก็เลยเลือกที่จะไม่กระโดด เอ้ย ไม่ใช่เลือกที่จะไม่กระโดดดิ เลือกที่จะไม่หมุนยิงนั่นเองนะครับ แต่ว่าค่อยโดดยิงตอนปิดท้ายก็แล้วกัน เฮ้ย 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 เออเฮ้ย โอ้ย อีกนิดเดียวเอง มาดิเพื่อน โอ้โห เยอะแท้ โอเค จบสักทีหนึ่ง ผมอยากจะบอกว่าอย่างน้อยๆเนี่ย ถ้าจะเปลี่ยนด่านกระทันหันใช่ไหมครับ รบกวนเปลี่ยนเป็นด่านที่ผมเล่นเป็นหน่อยก็จะดีมากเลยท่านผู้ชม อุ้ย โอ้โห ท่านผู้ชม ผมไปสักยันต์เก้ายอดมาครับ โอเค ระเบียงมีท่านผู้ชม ผมเดินอ้อมเลยครับ เออ เรียบร้อยเว้ย อ้าว เสียดายครับ ถ้าคนนั้นเขาไม่ได้วางเป้ารอผมเอาไว้เนี่ย ผมน่าจะรอดอยู่ท่านผู้ชม รอตัดมุมนี้เลยก็ได้ครับ เจ็บแล้วอ่ะหนึ่งคน เออ เฮ้ยเฮ้ยระเบิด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  เดี๋ยวนะไม่มีใครเล่นมุมซ้ายเลยเหรอครับเนี่ย ผมก็ปาระเบิดย้อยไว้ก่อนครับ เพื่อนผมเดินตามหลังเพื่อนอยู่นะ ปาแสงดักไว้ก่อนท่านผู้ชม เรียบร้อยครับ ผมเองก็ติด โอ้ย ขอบคุณครับเพื่อน โอ้โห รู้เรื่องครับ เออเฮ้ย อีกหนึ่งคิวครับ โอ้ย บ้าเอ้ย วิ่งสิจ้าท่านผู้ชมจ๋า โอ้โห รู้เรื่องครับ โอ้โห โอ้โห ไม่ได้แล้วครับ เราถอยกันก่อนเลยดีกว่า โอ้โห สไนอีกคน ได้แต่ขอวอนฝั่งศัตรูครับ ช่วยให้ทีมผมชนะบ้างดิเฮ้ย นี่เองกะจะยิงทีมผมยับเลยหรือยังไงครับเนี่ย โอ้ย เพื่อนเราตายระเบียงอีกแล้วครับ ข้างล่างเพื่อนก็เล่นให้อยู่ใช่ป่ะ โอเค เออ มีอีกไหมล่ะฮะ โอเค เพื่อนเราลงมารับแล้วครับ เดี๋ยวผมวางให้เองครับ โอ้ย โอ้โห เข้าหัวอีก เออ รู้เรื่องไป อ้าว
เอางงงงที่ควาย
โอ้ ขอโทษเพื่อน ไอ้บ้าเอ้ย ผมช่วยเพื่อนไม่ทันครับ เออ ลั่นหัวไป เพื่อนเราขึ้นระเบียงให้ผมแล้วท่านผู้ชม โอ้โห อุตส่าห์ได้มุม
No! God, please, no! No!
ระเบิดก็ลอยมาอีก เออ เออ เฮ้ย ผมได้คิวเฉยเลยว่ะท่านผู้ชม ได้ยังไงกันครับเนี่ย เออ มองเท่งไปอีกหนึ่งคน เพื่อนเองจะขึ้นระเบียงหรือเปล่าครับอ้ายถ้าเพื่อนขึ้นผมก็เล่นมุมนี้ต่อ เรียบร้อยเพื่อนตายครับ กลับสิจ๊ะ ไอ้หนุ่มระเบียง โอ้โห ของจริงว่ะเฮ้ย เจ็บเพื่อนเจ็บเจ็บ อะไรครับเนี่ย เออ ตายไป โอเค หลังผมเข้าครับ เออ ลั่นหัวไป โอ้โห timing ว่ะ อยู่ไหนอีก โอ้โห เข้าหัวเฉย โอ้ย มันถึงเวลาที่สลับฝั่งแล้วท่านผู้ชม เออ เอาดิวะ เออ อ่า ระเบียงเราหลุดแล้วครับท่านผู้ชม ผมได้มุมอยู่อ่ะ ถ้าเกิดเขาเดินลงมาไงผมก็ได้คิว เรียบร้อยครับ พูดปุ๊บก็ลงปั๊บเลยว่ะเฮ้ย โอ้โอ้ นึกว่าเพื่อน โอ้โห นึกจะปาดก็ปาดเลยนะไอ้หนุ่ม มาอีกรอบนึงดิ เออ นึกจะปาดก็ปาดใช่ไหมครับ โอเค สองคิวครับ เจออีกหนึ่งครับ
ทีมของคุณพ่ายแพ้
Yeah, yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth.